สเปซเคียงคู่บ้านเคียงคู่คุณ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะเช้าวันเสาร์แบบนี้นะคะ ถึงเวลาของแพทและ Body and Mind ค่ะ สาระที่จะมาช่วยคุณผู้ชมนะคะ ดูแลทั้งสุขภาพกายแล้วก็สุขภาพใจ ให้แข็งแรงจากภายในสู่ภายนอกกันเลยทีเดียวค่ะ ในวันนี้นะคะเราก็มีเรื่องมาฝากกันไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสารหนูในอากาศนะคะ ที่อาจารย์ปานเทพจะมาพูดคุยให้ฟังกันว่าอันตรายแล้วก็น่ากลัวทีเดียวค่ะ รวมถึงห้องรับแขกในวันนี้นะคะ กับประโยชน์ของมารุมนะคะ จะเป็นยังไงต้องรอติดตามกัน แต่ว่าเช้าๆแบบนี้นะคะ แน่นอนว่าจะต้องชวนคุณผู้ชมเนี่ยลุกขึ้นมาออกกำลังกายกันก่อนยามเช้านะคะ กับขยับกายสบายชีวีค่ะ
สวัสดีครับผม ชนะแสงมณีนะครับเป็นแพทย์แผนไทยประยุกต์นะครับก็วันนี้จะมาแนะนำท่าบริหารนะครับท่าบริหารในอาการกลุ่มโรคต่างๆนะครับก็วันนี้จะเริ่มด้วย กลุ่มอาการปวดศีรษะนะครับกลุ่มอาการปวดศีรษะด้านบนก็จะมีหลายกลุ่มอาการนะครับไม่ว่าจะเป็นอาการกลุ่มอาการปวดศีรษะนะครับเป็นกลุ่มอาการปวดศีรษะอย่างเดียวเป็นกลุ่มอาการที่ปวดจาก ไมเกรนนะครับหรือว่าเป็นกลุ่มอาการที่ปวดจากกล้ามเนื้อต้นคอนะครับกล้ามเนื้อบ่านะครับด้านบนกล้ามเนื้อขอบสะบักนี่นะครับก็กลุ่มพวกนี้ก็จะทำให้มีอาการปวดศีรษะได้ทั้งหมดเลยนะครับเดี๋ยวเราก็จะเริ่มดูกลุ่มอาการที่ทำให้มีอาการปวดศีรษะด้านบนหรือว่าจะเรียกว่าไมเกรนก็ได้นะครับเริ่มจากท่าบริหารนะครับเพราะว่ากลุ่มอาการพวกนี้ คนที่มีปัญหาเรื่องปวดศีรษะกับปวดไมเกรนเนี่ยจะมีอาการปวดตึงบริเวณกล้ามเนื้อต้นคอนะครับกล้ามเนื้อต้นคอกล้ามเนื้อบ่ากล้ามเนื้อบริเวณขอบสะบักทั้งหมดนะครับ นี้เราก็จะเริ่มบริหารกันเลยถ้าเราบริหารทำให้กล้ามเนื้อเขายืดตัวได้มากเท่าไหร่ทำให้การไหลเวียนเลือดขึ้นไปสู่สมองได้ดีขึ้นมากเท่าไหร่เงี้ยครับอาการปวดต้นคอปวดศีรษะเขาก็จะลดลงนะครับ เริ่มจากด้านซ้ายก่อนก็ได้นะครับ ด้านซ้ายเอามือ ซ้ายนะครับมาแตะ ที่ด้านขวานะครับศีรษะด้านขวานะครับ พร้อมกับดึงนะครับถ้าเป็นไปได้เรานั่งอยู่บนเก้าอี้นะครับ เอามือขวานะครับสอดทับนิดนึงนะครับเพื่อที่จะดึง ดึง ยืดนะครับนับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10คลายนะครับ ต่อไปด้านขวานะครับ มือขวาแตะที่ศีรษะด้านซ้ายนะครับมือซ้าย เรานั่งทับไว้นะครับ ดึง เหยียดมานะครับดึงยืดให้เต็มที่นะครับอันนี้ก็จะได้กล้ามเนื้อบริเวณแนวนี้ทั้งหมดนะครับ ยืด1 2 3 4 5 6 7 8 9 10คลายนะครับ ต่อไปนะครับ ด้านหลังนะครับเอามือประสานกันนะครับที่ท้ายทอย นะครับแล้วเราก็ดึง ก้มลงมาก้มลงให้มากที่สุดนะครับ ยืดกล้ามเนื้อด้านหลังนะครับ มันจะลงไปถึง บริเวณขอบสะบักนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10คลายนะครับ ต่อไปเป็นด้านหน้าสี่ทิศทางนะครับ เอามือแตะที่ปลายคางนะครับมือขวาแตะที่หน้าผากแล้วก็พยายามยืดขึ้นนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10คลายนะครับ อันนี้จะบริหารกล้ามเนื้อบ่ากล้ามเนื้อต้นคอนะครับแต่มันจะมีเทคนิคเพิ่มอีกนิดนึงถ้าเราบริหารโดยการดึงคอด้านข้างอย่างนี้นะครับ ถ้าเราปวดกล้ามเนื้อด้านนี้ที่เป็นกล้ามเนื้อสเตอโรไคโดมัสตอยตรงนี้นะครับด้านข้าง ให้เราเงยหน้าขึ้นนิดนึงนะครับเงยหน้าขึ้นแล้วก็ดึงปุ๊บนะครับ มันจะโดนมัดกล้ามเนื้อมัดนี้มากยิ่งขึ้นนะครับ คลาย หรืออาจจะก้มนิดนึงถ้าก้มนิดนึงก็จะไปโดนกล้ามเนื้อมัดด้านบ่าข้างหลัง นะครับนิดนึง 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ครับ แบบนี้ก็จะประมาณ3จังหวะ ดึงกลางใช่ไหมครับก้มแล้วเงยนิดนึงก็จะโดนมัดกล้ามเนื้อมันจะเปลี่ยนทิศทางในการยืดของกล้ามเนื้อแต่ละมัดมากขึ้นนะครับอันนี้ก็จะเป็นท่าบริหารของกลุ่มอาการปวดศีรษะปวดไมเกรนกลุ่มพวกนี้นะครับ ต่อไปก็จะเป็นท่าบริหาร ในเรื่องของอาการปวดหัวไหล่ หรือเราจะเรียกว่าไหล่ติดก็ได้นะครับในผู้กลุ่มผู้ป่วยผู้สูงอายุที่มีปัญหาเรื่องไหล่ติดไหล่ติดเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นในกลุ่มผู้สูงอายุนะครับเพราะว่าในกลุ่มที่ใช้งาน หนักเกินไปหรือว่าในกลุ่มที่ไม่ได้ใช้งานคือในกลุ่มที่ยกแขนไม่ขึ้นก็เทสง่ายๆก็ได้ครับแค่เรายกแขนสองข้างขึ้นพร้อมๆกันอย่างนี้นะครับ ถ้ายกได้แนบชิดหูอย่างเงี้ยแสดงว่า หัวไหล่เราใช้งานได้ปกตินะครับแต่มีบางคนอาจจะประมาณนี้ อีกข้างยกไม่ขึ้นพอยกขึ้นมาเราจะเกิดภาวะของการเจ็บ หรือบางคนแบบไม่ขึ้นเลย นะครับแล้วก็เจ็บด้วยนะครับอันนี้จะเริ่มมีแนวโน้มในเราเรียกว่ากลุ่มที่จะมีภาวะของโรคหัวไหล่ติดละเริ่มแรกก็จะเป็นในเรื่องของเขาเรียกอะไรพังผืดเกาะ ต่อไปก็จะมีหินปูนมาเกาะ นะครับ ทีนี้การบริหาร ในเรื่องของกลุ่ม โรคหัวไหล่ติดกลุ่มนี้นะครับก็จะใช้วิธีการบริหารโดยการยกแขน ขึ้น นะครับตรงๆสองข้างเลยก็ได้นะครับยกขึ้น ถ้าเรามีกำแพงนะครับ เราค่อยๆค่อยๆไต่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 กำแพงนะครับค่อยๆไต่กำแพงขึ้นไปตัวโน้มนะครับ อาจจะฝืนนิดนึงแค่เจ็บที่เรารับได้นะครับ ครับ หรืออีกทีนึงใช้วิธีการนอนหงายถ้านอนหงายให้เราจับ ที่ข้อศอกนี้นะครับ เราก็ค่อยๆดันขึ้นค่อยๆดันขึ้น ดันขึ้นอันนี้ไม่ต้องหนุนหมอนนะครับถ้านอนหงายไม่ต้องหนุนหมอนดันขึ้นอย่างนี้ นะครับ แล้วก็ หมุนไหล่หมุนไหล่ก็ใช้วิธีการหมุนเข้าหมุนออก10 ครั้ง ค่อยๆหมุนถ้าเจ็บก็ค่อยๆทำนะครับ หมุนเข้า10 ครั้ง นะครับ ครับจริงๆก็จะเชื่อมโยงกับกล้ามเนื้อมัดไอ้ที่ปวดศีรษะด้านบนนะครับ ถ้าเป็นไปได้ก็ อะไรนะครับเกาะที่สมมติยืนนี้ก็ได้ครับเกาะ หาอะไรมาเกาะนะครับแล้วก็ วนแขนนะครับ วนแขน วนแขน เข้าออก เข้าออก ครับทำ10 รอบก็ได้ครับจับเนาะแล้วก็วนนะครับ วนเข้าวนออก ถ้าพวกนี้นะครับ กลุ่มของโรคอาการไหล่ติดเนี่ยจะเป็นกลุ่มที่เกิดจากภาวะข้อมันติด แต่ว่าข้อเราเนี่ยปกติเราใช้งานได้ปกติเราต้องพยายามขยับให้ข้อเนี่ยเกิดภาวะของการใช้งาน หมุนให้ได้มากที่สุดยิ่งเขาหมุนได้มากเท่าไหร่อาจจะเจ็บชิ้นหนึ่งช่วงแรกนะครับแล้วมันจะค่อยๆค่อยๆค่อยๆข้อก็ค่อยๆใช้งานได้ปกติแต่พอเราเจ็บแค่ไหนก็ทำแค่นั้นนะครับยกได้เจ็บแค่ไหนเอาแค่นั้น ครับเราก็ค่อยๆทำไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆเราข้อก็ค่อยๆจะขยับเขาก็ค่อยๆจะขยับใช้งานได้เองเหมือนปกติเหมือนคิดง่ายๆว่ามันมีอะไรมาเกาะที่บริเวณข้ออาจจะมีพังผืดมีหินปูนมาเกาะข้อเขาก็ค่อยๆเพราะว่ามันเป็นข้อที่เราเคยใช้งานได้อยู่แล้วแต่เผอิญว่ามันมีอะไรมาเกาะแล้วทำให้การมันเกิดการเสียดสีพอเกิดการเสียดสีปุ๊บมันจะเจ็บบริเวณข้อที่เรายกเราก็ต้องพยายามขยับให้ พวกหินปูนอะไรพวกนี้ค่อยๆค่อยๆขยับตัวออกไปนะครับ
ออกกำลังกายกันไปเรียบร้อยแล้วนะคะ อย่าลืมนำท่าบริหารกลับไปทำซ้ำๆนะคะ เพื่อสุขภาพที่ดีค่ะ ส่วนสาระในการดูแลสุขภาพในวันนี้นะคะ แพทมีเรื่องของการท้องผูกมาฝากกันค่ะ หลายคนอาจจะไม่ได้ถ่ายอุจจาระกันทุกวันนะคะ ก็เลยสงสัยว่าแบบนี้เนี่ยเรียกว่าท้องผูกหรือเปล่า แต่คำตอบก็คือคนที่ท้องผูกนั้นนะคะ จะต้องมีการถ่ายอุจจาระน้อยผิดปกติ ก็คือประมาณ 3 ครั้งต่อสัปดาห์เท่านั้น และอุจจาระจะเป็นก้อนแข็งขึ้นหรือว่าก้อนที่เล็กลง สาเหตุหลักๆของอาการท้องผูกนะคะ ก็เกิดจากพฤติกรรมของคนนั้น การแก้ปัญหาก็จะต้องตัดไฟเสียแต่ต้นลมค่ะ ด้วยการเปลี่ยนพฤติกรรมของตัวเอง อย่างเช่น ทานอาหารที่มีกากใยมากๆนะคะ เช่นพวกข้าวกล้อง ขนมปังโฮลวีต ถั่วฟักทอง ลูกพรุน ข้าวโพด แอปเปิล ฝรั่ง มะละกอ เป็นต้นค่ะ เพื่อจะช่วยเพิ่มเส้นใยในการขับถ่าย หมั่นออกกำลังกายเป็นประจำนะคะ เพื่อกระตุ้นให้ร่างกายได้เคลื่อนไหวและทำงานได้ดีขึ้น เมื่ออวัยวะต่างๆทำงานได้ดีขึ้น ก็จะส่งผลให้ลำไส้ขยับเคลื่อนไหวได้ดีขึ้นตามไปด้วย ดื่มน้ำให้มากๆ เราคงเคยได้ยินนะคะว่ามีการแนะนำให้ดื่มน้ำวันละ 8 แก้ว ซึ่งนอกจากจะช่วยเรื่องอื่นๆแล้ว การดื่มน้ำวันละ 8 แก้วยังช่วยไม่ให้ท้องผูกอีกด้วย เพราะน้ำจะไปช่วยให้กากอาหารอ่อนตัวลงได้ค่ะ งดดื่มน้ำชากาแฟเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เพราะเครื่องดื่มเหล่านี้นะคะมีสารทำให้ลำไส้บีบตัวน้อยลง แต่ไปกระตุ้นให้ปัสสาวะบ่อยทำให้ร่างกายสูญเสียน้ำส่งผลให้อาการท้องผูกตามมาค่ะ ยาระบายหรือว่ายาถ่ายสามารถใช้ได้ในช่วงสั้นๆ แต่ไม่ควรใช้เป็นระยะเวลานานๆ เพราะไม่ได้ช่วยให้รักษาอาการท้องผูกให้หายขาด แต่กลับทำให้ร่างกายไม่ถูกกระตุ้นให้ขับถ่ายตามเวลาที่ควรจะเป็น เพราะลำไส้จะชินต่อยากระตุ้นพวกนี้ หากมีอาการท้องผูกขึ้นมาอีก ก็ต้องใช้ยาแรงขึ้นเรื่อยๆ สุดท้ายนะคะพยายามลดความเครียดลงทำจิตใจให้เบิกบานแจ่มใส เพราะความเครียดส่งผลต่อการขับถ่ายโดยตรงทีเดียวค่ะ เมื่อทราบอาการแบบนี้แล้วนะคะ เราไม่ควรปล่อยให้ตัวเองท้องผูกนะคะ เพราะว่าการท้องผูกเนี่ยอาจจะส่งผลตามมาก่อให้เกิดโรคร้ายตามมาทีหลังได้นะคะ เอาละค่ะช่วงนี้ไปพักกันสักครู่เดี๋ยวกลับมาติดตามห้องรับแขกค่ะ